สวัสดีครับ ต่อไปเป็นงาน แนะนำวิธีการยกซิงค์หรือแผ่นเหล็กออกจากบอร์ดเพื่อที่จะล้างเครื่อง นี่ครับ เราก็ใช้ความร้อนเป่าออก เราก็ต้องดูว่ามันมีช่องให้เราเสียบแหนบเข้าไปไหม ถ้ามันไม่มีช่องให้เราเสียบแหนบเข้าไป เราก็พยายามเป่าให้มันอ้าขึ้นมาก่อน ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ค่อยเสียบแหนบเข้าไปหรือเนี่ยครับ พออ้าขึ้นมาเราก็ค่อยๆทำ แต่ต้องใช้วิธีการบังเอาไว้เนี่ย ทำแบบนี้เพื่อที่จะบางรุ่นมันมีเป็นปุ่มแพรขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาแพรตัดออกไป เวลาใส่กลับคืนไป ประกอบเครื่องกลับคืนที่เดิมก็จะหลวมๆ ก็จะไม่สวยงามนะ ถ้าจะยกตัวนี้ก็ต้องหาอะไรปิด CPU ไว้หน่อย เนี่ย พอดีซัมซุงมันจะมีช่องเล็กๆ เพื่อที่จะสอดแหนบเข้าไปข้างล่างแบบนี้ครับ เป่าใช้ความร้อน 380 ผมใช้ที่ 380 บางรุ่นซัมซุงใช้ความร้อนแรงเป่าบอร์ดบวม ก็จะปัญหาเกิด นี่ครับ เวลาไม่ผ่านแล้วคืนลูกค้าก็จะยาก นี่ครับ เป่าออกมา ค่อยๆงัดออกมา พอมันยกสูงขึ้นมาได้ข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยๆแกะออกมา